ในวันนี้นะครับหมอก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับหลังจากที่เรามีการผ่าตัดดึงหน้ากันนะครับเริ่มจากสัปดาห์แรกเลยละกันครับสัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นช่วงแห่งการฟื้นตัวนะครับสำหรับในวันที่1ละกันนะครับก็คนไข้เนี่ยหลังจากการผ่าตัดเนี่ยจะมีอาการปวดแผลได้บ้างนะครับแล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับรู้สึกไม่สบายตัวได้นะครับแต่อาการปวดส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเจอนะครับปวดไม่มากครับปวดน้อยมากเลยแต่ส่วนใหญ่เราจะมีอาการเวียนหัวมากกว่าหรือคลื่นไส้อาเจียนมากกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะค่อนข้างจะเซนซิทีฟครับกับพวกยาดมสลบพวกนี้ถ้าเกิดมีอาการเนี่ยเราสามารถแจ้งนะครับคุณพยาบาลที่ดูแลอยู่ได้นะครับสำหรับการดูแลนะครับในวันแรกเนี่ยทางทีมคุณพยาบาลเนี่ยก็จะเข้ามาดูแลท่านนะครับโดยการที่จะมีการเอาผ้าพันแผลนะครับบริเวณใบหน้าออกนะครับแล้วก็จะมาทำแผลให้นะครับก็จะมีการเอาน้ำเกลือมาเช็ดนะครับเพื่อกำจัดคราบตรงแผลออกให้หมดนะครับแล้วก็เราจะมีการเปลี่ยนนะครับเป็นชุดกระชับหน้านะครับที่เราจำเป็นต้องใส่ในวันแรกนะครับแล้วก็จะมีศัลยแพทย์นะครับที่ทำการผ่าตัดให้ท่านนะครับก็จะมีการเข้าตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ติดตามดูอาการแล้วก็ดูแผลของท่านด้วยครับสำหรับเรื่องการนอนนะครับแนะนำครับควรนอนหงายนะครับแล้วก็นอนหัวสูงนะครับหนุนหมอน2ใบนะครับหรือว่านอนหัวสูงประมาณ 45-60 องศาครับสำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าจะหนุนหมอน2ใบนั้นยังไงนะครับอาจจะเอาหมอน2ใบมาหนุนหลังนะครับแล้วก็เป็นลักษณะท่ากึ่งนั่งก็ได้นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงการนอนตะแคงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานอนตะแคงเนี่ยมันอาจจะทำให้มีอาการบวมนะครับข้างใดข้างหนึ่งผิดปกติไปได้ครับสำหรับการประคบเย็นนะครับควรประคบบริเวณหน้าผากนะครับกับช่วงแก้มครับสามารถประคบวนไปได้ครับในแต่ละบริเวณครับอาจจะประมาณ 10-15 นาทีนะครับทุกชั่วโมงครับประคบบ่อยเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยลดบวมไวขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยนะครับห้ามประคบอุ่นโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจะยังไม่รู้สึกนะบริเวณใบหน้าเราเนื่องจากว่าเส้นประสาทเล็กๆเนี่ยมันอาจจะมีการถูกทำลายไปบ้างครับทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกบริเวณใบหน้าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปประคบอุ่นหรือประคบร้อนจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าเรามีอาการเบลอหรือมันไหม้ได้นะครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของสายสวนปัสสาวะครับหลังจากที่เรามีการผ่าตัดเนี่ยถ้าเกิดผ่านานเกินประมาณ 3-4 ชั่วโมงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่สายสวนปัสสาวะออกมานะครับแล้วเพื่อจะดูเรื่องของตัวปริมาณปัสสาวะที่ออกนะครับคราวนี้เนี่ยจะถอดได้เมื่อไหร่ส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะลุกเดินได้โดยไม่เวียนศีรษะเนี่ยก็สามารถที่จะถอดสายสวนปัสสาวะออกได้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยจะมีคุณพยาบาลนะครับให้ลองเทสโดยการอาจจะลองยืนข้างเตียงดูก่อนนะครับถ้าเกิดโอเคยืนแล้วไม่ได้เวียนหัวมากก็จะให้เริ่มเดินถ้าเกิดเดินได้ก็สามารถถอดสายสวนปัสสาวะออกได้ครับในกรณีที่ท่านใส่สายระบายเลือดนะครับถ้าเกิดเลือดออกมากเกินปริมาณที่กำหนดไว้ในช่วงแรกเราก็อาจจะยังไม่ได้ถอดในวันแรกนะครับอาจจะดูในวันที่2นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในวันที่2เนี่ยมักจะเป็นวันที่สามารถถอดสายระบายเลือดออกได้แล้วครับสำหรับเรื่องอาหารการกินนะครับในช่วงแรกก็จะแนะนำนะครับเรื่องของการกินอาหารอ่อนเป็นหลักซึ่งจัดนะครับโดยทางทีมของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ เรื่องของอาหารเสริมนะครับวิตามินเกลือแร่เนี่ยสามารถกินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B C ซิงค์ก็ตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญการกินพวกโปรตีนครับโดยเฉพาะไข่ขาวเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ทานนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณ2ฟองนะครับไข่ขาว2ฟองต่อมื้อไม่ต้องกินไข่แดงเพราะว่าอาจจะทำให้คอเลสเตอรอลสูงได้แล้วก็ถ้าหากมีปัญหาในการนอนหลับนะครับก็อาจจะขอยาเพิ่มเติมนะครับจากคุณพยาบาลที่ดูแลท่านได้ครับยังไงก็ตามนะครับถ้าหากท่านมีโรคประจำตัวนะครับก็อยากให้เอายาติดตัวมาด้วยนะครับเราจะได้ดูแลท่านได้ต่อเนื่องครับสำหรับในวันที่2นะครับหลังจากการผ่าตัดนะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่อาการบวมเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับโดยปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโดยเฉลี่ยการผ่าตัดเนี่ยมันจะบวมมากที่สุดประมาณวันที่2หรือวันที่3หลังจากการผ่าตัดนะครับแต่วันนี้เนี่ยอาการปวดเนี่ยจะลดลงนะครับแล้วก็อาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากการที่ผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเดินเยี่ยมคนไข้ตลอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาการพวกนี้จะดีขึ้นนะครับสำหรับในวันที่2ครับในเรื่องของการดูแลทางทีมพยาบาลและทีมแพทย์ก็จะเข้าไปดูแลท่านในเรื่องของสายระบายก่อนอันดับแรกนะครับถ้าเกิดสายระบายเนี่ยเลือดไม่ได้ออกเพิ่มเติมแล้วเนี่ยทางทีมแพทย์และทีมพยาบาลเนี่ยก็จะนำสายระบายออกให้ท่านนะครับหากท่านต้องการดูแลแผลเองที่บ้านเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับก็จะมีคลิปนะครับที่เป็นคลิปสาธิตนะครับการนำแผลด้วยตนเองที่บ้านครับอาจจะอยู่ตรงลิงก์นี้นะครับหรือว่าสแกน QR code ก็ได้ครับสำหรับการทำแผลในวันนี้เนี่ยทางทีมเราเนี่ยก็จะเข้าไปเปิดทำความสะอาดให้ครับแล้วก็จะกำจัดคราบทุกอย่างนะบริเวณขอบแผลให้เนื่องจากว่าการใส่ใจในเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมเน้นย้ำมาตลอดเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้คราบสะเก็ดอยู่ตรงแผลมันจะทำให้แผลมันมีการอักเสบแผลแดงผลที่ตามมาคือแผลมันจะมีอาการแยกหรือถ้าเกิดหนักมากถึงขั้นติดเชื้อก็ได้ดังนั้นการทำแผลเป็นเรื่องสำคัญครับดังนั้นเนี่ยก็จะแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดใครสะดวกนะครับมาทำแผลทุกวันที่ The Art ของเราดีกว่าครับเพราะว่าสำคัญมากนะครับที่จะให้ทีมของเราดูแลเรื่องแผลนะครับแล้วก็สำคัญคือห้ามไม่ให้แผลโดนน้ำนะครับแล้วก็ไม่ควรสระผมนะครับจนถึงวันตัดไหมนะครับในเรื่องของแผลนะครับก็แนะนำมาเพราะว่ามันต้องใส่ใจในเรื่องของความสะอาดมากๆครับต่อมานะครับคือเรื่องของชุดกระชับนะครับชุดกระชับเนี่ยก็แนะนำว่าควรใส่นะครับอย่างน้อยเนี่ย23 ชั่วโมงแล้วกันผมบอกเนี่ยจริงๆจะให้ใส่ทั้งวันแต่ว่าอาจจะถอดพักได้1ชั่วโมงต่อวันในช่วง7วันแรกใส่ยาวเลยครับเพื่ออะไรครับเพื่อช่วยในการลดบวมของใบหน้านะครับแล้วก็ในกรณีที่มีอาการบวมผิดปกติเนี่ยก็ต้องรีบแจ้งนะครับแพทย์ที่ทำการผ่าตัดให้ท่านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในชุดกระชับเนี่ยเราก็จะใส่ต่อเนื่องครับจากวันที่8จนถึง1เดือนเนี่ยควรจะใส่นะอย่างน้อย10ชั่วโมงต่อวันนะครับหรืออาจจะใส่เป็น night time หรือตอนนอนก็ได้นะครับแล้วก็ท่านสามารถรับชมนะครับวิดีโอการสาธิตนะครับหรือคลิปการสาธิตการใส่ชุดกระชับนะครับได้ด้วยตนเองนะครับที่ลิงก์นี้นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้นะครับในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะแนะนำนะครับในเรื่องของการงดทานอาหารพวกอาหารหมักดองอาหารรสจัดอาหารเค็มนะครับแล้วก็ของแสลงนะครับพวกนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายมันมีการอักเสบขึ้นมาได้หรือแผลมีการบวมแดงขึ้นมาได้นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยจะขอไปเลย1เดือนนะครับส่วนเรื่องของตัวบุหรี่เหล้า แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้หรือสารเสพติดทุกชนิดนะครับควรจะงดนะครับเป็นเวลา1เดือนเช่นกันครับเพื่อป้องกันการอักเสบและทำให้แผลเนี่ยเราสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยหากท่านไม่มีอาการผิดปกติอะไรแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ในวันนี้นะครับต่อไปก็เป็นวันที่3ถึงวันที่7นะครับอาการในช่วงนี้ก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยในช่วงนี้เนี่ยหมอคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ยาแก้ปวดกันแล้วครับอาการบวมเนี่ยจะเริ่มลดลงนะครับแล้วก็จะเริ่มรู้สึกสบายตัวมากขึ้นนะครับในช่วงวันที่3ถึงวันที่7นี้นะครับสำหรับการดูแลตัวเองนะครับท่านสามารถเริ่มทำกิจกรรมเบาๆได้ในช่วงนี้ครับอาจจะเป็นลักษณะของการเดินไปเดินมาเบาๆนะครับแต่ก็ยังคงต้องหลีกเลี่ยงนะครับกิจกรรมหนักๆที่ต้องใช้แรงมากหรือทำให้เหงื่อออกนะครับเช่นไปวิ่งฟิตเนสอะไรเงี้ยหรือว่าเดินขึ้นบันไดเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็พวกนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไปเลยส่วนใหญ่ผมก็ให้งดประมาณ1เดือนนะเพื่อไม่ให้แผลนั้นมีการอักเสบหรือมีแผลแยกหรือมีปัญหาได้นะครับวันที่7เนี่ยเราก็จะมีการนัดเข้ามานะครับเพื่อตัดไหมแล้วก็ติดตามอาการนะครับสำหรับสัปดาห์ที่2นะครับหลังการผ่าตัดช่วงนี้ก็จะเป็นการฟื้นตัวนะครับแล้วก็การดูแลแผลอย่างต่อเนื่องครับท่านก็จะมีอาการบวมนะครับแล้วก็มีอาการช้ำได้นะครับบริเวณผ่าตัดเล็กน้อยครับแต่รอยช้ำพวกนี้จะค่อยๆจางไปนะครับประมาณ 2-3 สัปดาห์หลังจากที่ผ่าตัดนะครับอาการชาก็จะเป็นอาการที่เป็นปกติมากในเรื่องของหลังการผ่าตัดนะเพราะว่าโดยปกติผมก็จะอธิบายคนไข้ว่าเรามีเส้นประสาทเล็กๆนะครับอยู่ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในการที่เราจะต้องมีการเลาะหรือไปตัดมันนะครับแต่พวกนี้มันจะดีขึ้นนะครับในช่วง 2-3 เดือนเลยครับ final ประมาณนี้หลังจากผ่าตัดนะครับซึ่งสามารถทำให้มันมีการฟื้นตัวเร็วขึ้นได้โดยการกินพวกกลุ่มวิตามิน B โดยเฉพาะวิตามิน B12 นะก็จะช่วยฟื้นฟูเส้นประสาทได้ครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยความเรียบของผิวหน้าอาจจะมีความเป็นคลื่นหรือมีความแข็งๆนะครับหลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นได้ในช่วงนี้ซึ่งพวกนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่คอลลาเจนของเรามีการสร้างนะครับมันก็เลยมีพังผืดเกิดขึ้นได้มันเกิดจากอาการชาและความเป็นพังผืดที่เกิดอยู่ใต้ผิวหนังของเรานั่นเองครับสำหรับการดูแลนะครับในการที่ต้องตัดไหมนะครับหรือว่าในกรณีที่ต้องเอาแม็กทางการแพทย์ออกเนี่ยก็จะเป็นในช่วงนี้ครับ7วัน10วันหรือมากสุดคือ14วันจะไม่เกินนี้นะครับหลังตัดไหมแล้วเนี่ยทางทีมพยาบาลนะครับแล้วก็ทางทีมแพทย์เนี่ยก็จะอนุญาตนะครับให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะสระผมได้นะครับแผลโดนน้ำได้หลังจากสระผมเสร็จแล้วเนี่ยโดยปกติเราก็จะให้คนไข้เนี่ยลงมาเช็คความเรียบร้อยของแผลอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะให้มีการฉายแสงซึ่งเป็นแสงสีแดงหรือเป็น LED light นะครับพวกนี้ก็จะฉายประมาณ 15-20 นาทีนะครับเพื่อทำให้ลดการอักเสบนะครับลดความบวมช้ำได้นะครับของบริเวณแผลนั่นเองครับสำหรับการสระผมนะครับก็จะเน้นย้ำนิดนึงว่าเราไม่ควรจะไปขยี้แรงๆนะแต่ในวันนี้คือเราจะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยสระผมให้ท่านนะครับก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะแต่ถ้าเกิดท่านไม่สะดวกที่จะเข้ามานะครับแนะนำว่าไม่ควรขยี้ผมแรงๆมากนะครับเพราะว่าแผลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ติดสนิทดีมากครับโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ทำยกคิ้วสองกล้องนะครับหรือว่า Endotine นั่นเองครับเพราะว่าแผลเนี่ยในช่วง7วันมันยังไม่แข็งแรงนะแผลจะแข็งแรงเต็มที่ผมว่าก็ประมาณ 2-3 เดือนขึ้นไปนั่นเองครับใครนะครับที่ ต้องการดูนะครับว่าการสระผมเนี่ยยังไงนะครับให้มันถูกต้องก็สามารถ คลิกที่ลิงก์นี้นะครับหรือว่าจะเป็นการสแกน QR code ที่ปรากฏตรงนี้ได้นะครับต่อมานะครับในช่วงของวันที่ 8 และวันที่ 9 หลังการผ่าตัดนะครับช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แผลเนี่ยเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมก็จะเป็นในช่วงที่เราแนะนำเรื่องของการใช้ยาลดรอยแผลเป็นนะครับหลังจากตัดไหมเนี่ยมันจะมีลักษณะของรูเล็กๆนะครับเป็นเลือดซึมๆออกมาตามรูไหมใช่ไหมครับเราก็จะแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยทายาที่เป็นยา ขี้ผึ้งนะครับที่เป็นยาปฏิชีวนะนะครับในการป้ายไปก่อนซึ่งรูพวกนี้เนี่ยโดยปกติแล้วมันมักจะปิดนะครับภายใน 24-48 ชั่วโมงนะดังนั้นเนี่ยในวันที่8ก็จะแนะนำให้คนไข้เริ่มทายาลดรอยแผลเป็นได้นะครับซึ่งก็จะมีมากมายหลากหลายขึ้นกับคำแนะนำนะครับของแพทย์ที่ดูแลท่านนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเริ่มทาได้ตั้งแต่วันที่8ไปเลยครับถามว่าทาไปนานเท่าไหร่พวกยาลดรอยแผลเป็นเนี่ยเราก็จะทาจน 3-6 เดือนเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราก็ต้องทามันล้อไปกับเรื่องของการหายของแผลซึ่งมันจะเกิดพังผืดหรือว่าแผลเป็นนูนแดงได้ในช่วงนี้นั่นเองครับแล้วก็สำหรับเรื่องของตัวแผลนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไปออกแดดนะครับมันอาจจะเจอเรื่องแสงแดดได้หรือ UV ได้พวกนี้มันจะทำให้ตัวแผลเป็นเนี่ยมันคล้ำได้ใช่ไหมครับเราก็แนะนำว่าเวลาทาครีมกันแดดนะครับก็สามารถทาทับได้นะครับ บนแผลนะครับแต่ว่าเราต้องทา ตัวยาลดรอยแผลเป็นก่อนแล้วค่อยทาครีมกันแดด on top ทับไปอีกทีหนึ่งนอกจากนั้นบริเวณใบหน้านะครับหรือลำคอหรือหน้าผากเนี่ยทาได้ทั้งหมดนะครับสำหรับครีมกันแดดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับการโดนแดดในช่วง3เดือนแรกนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ตัวแผลเนี่ยมันค่อนข้างจะเซนซิทีฟหรือว่ามันคลำได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าต้องออกนอกบ้านอาจจะต้องทาครีมกันแดดนะครับแล้วก็ใส่หมวกไว้นะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของแสงแดดนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวแผลมันยังมีความอ่อนแออยู่หรือว่าไม่แข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการกระทบกระแทกโดยตรงบริเวณแผลครับ สำหรับในช่วงท้ายของสัปดาห์ที่2นะครับท่านก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับปกติแล้วนะครับเราก็สามารถกลับไปทำงานไปใช้ชีวิตประจำวันได้แทบจะเหมือนปกตินะครับถ้าเกิดเรื่องของความยุบบวมเนี่ยผมอาจจะให้ประมาณ 60% นะครับหรือ 70% จาก 100% นั่นเองครับซึ่งมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยายามงดกิจกรรมหนักๆนะพวกไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการว่ายน้ำนะครับหากไม่แน่ใจเนี่ยยังไงก็ท่านก็ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่ก่อนครับสำหรับสัปดาห์ที่3นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่เริ่มเข้ามีการฟื้นตัวเข้าสู่ภาวะปกตินะครับจะมีเรื่องของอาการบวมอาการตึงเนี่ยก็จะเริ่มลดลงแล้วซึ่งผมว่าภายใน1เดือนเนี่ยก็แทบจะหายไปทั้งหมดแล้วครับแล้วก็จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากขึ้นนะครับ คนที่ดึงหน้าไปนะครับหน้าก็จะยุบบวมเห็นกรอบหน้าเนี่ยก็จะเริ่มชัดขึ้นในช่วง1เดือนนั่นเองครับ ท่านอาจจะคลำพบก้อนนะครับพังผืดได้อยู่นะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าแก้มเหนียง ตามก็ตามนะครับที่มีการดึงไปหรือว่ามีการเลาะในช่วงนั้นไปนะครับสำหรับการดูแลครับเราก็จะแนะนำนะครับให้ท่านเริ่มนวด บริเวณหน้านะครับเบาๆนะครับเพื่อทำให้พังผืดเนี่ยมันมีความแข็งลดลงมีความนิ่มลงนะครับอาจจะใช้โลชั่นหรือครีมนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับขณะที่เรานวดได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ท่านก็สามารถดูคลิปสาธิตนะครับในการฝึกนวดหน้าด้วยตัวเองนะครับตามลิงก์นี้นะครับหรือจะสแกน QR code ก็ได้ครับนอกจากนี้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่3เนี่ยเราก็จะสอนนะครับการบริหารกล้ามเนื้อคอและไหล่นะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ดึงหน้าเป็นเนี่ยบางทีมีการโดยเฉพาะคอเนี่ยหรือการทำวีเน็กของเราเนี่ยมันก็จะมีความค่อนข้างตึงที่คอระดับหนึ่งเราก็ต้องมีการสอนท่าบริหารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เหยียดคอนะครับแหงนหรือว่าหันซ้ายหันขวานะครับเพื่อทำให้กล้ามเนื้อคอที่มันตึงเนี่ยมันคลายแล้วก็มันก็ดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นรวมถึงมีการสอนบริหารบริเวณไหล่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการรับชมนะครับเรื่องของการสอนการบริหารคอและไหล่นะครับก็สามารถ คลิกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับหรือว่าสแกน QR code ก็ได้เพื่อรับชมคลิปสาธิตการบริหารคอและไหล่นั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในช่วงของสัปดาห์ที่3นะครับเราจะนัดท่านมาเพื่อทำการนวดเป็นเครื่อง RF นะครับหรือเครื่อง Radio Frequency นะครับเป็นเครื่องที่ใช้ความร้อนในการทำให้คอลลาเจนเนี่ยมีการจัดเรียงตัวทำให้พังผืดมันนิ่มลงนะครับก็จะมีการนวดกระชับนะครับโดยพนักงานทรีทเมนต์ของเรานั่นเองครับแล้วก็เรื่องการสักคิ้วนะครับกับย้อมผมก็จะมีหลายคนถามมาเยอะในเรื่องนี้ครับก็แนะนำว่าควรจะงดไปก่อนนะสำหรับการย้อมผมนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้วก็ตามในช่วง2เดือนแรกนะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีสารเคมีทำให้แผลเนี่ยมีการอักเสบหรือมันแดงกลับขึ้นมาได้ครับหลังจากที่ครบ1เดือนนะครับท่านก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตกลับมาเป็นแทบจะเป็นปกติเหมือนเดิม 100% แล้วครับก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะมาตรวจติดตามกับแพทย์อย่างต่อเนื่องครับในช่วงนี้เนี่ยก็ใบหน้าของท่านก็จะเข้ารูปมากขึ้นผลลัพธ์ก็จะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะครับกรอบหน้าชัดนะครับความบวมความรอยช้ำทุกอย่างจะเริ่มหายไปนะครับเราก็จะนัดท่านมาที่1เดือนหลังจากนี้ก็จะมีนัดอีกที3เดือน6เดือน1ปีแล้วก็2ปีนะครับโดยปกติแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าเนื้อเยื่อของมนุษย์เราหรือความเข้าที่ของใบหน้าเราไม่ว่าจะผ่าตัดอะไรก็ตามเนี่ยแพทย์ก็มักจะขอเวลาอย่างน้อย6เดือนขึ้นไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระยะเวลาการฟื้นตัวทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นกับแต่ละบุคคลนะครับยังไงก็ตามเนี่ยท่านควรปฏิบัติตามคำแนะนำนะของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับและหากมีอาการผิดปกติเนี่ยยังไงก็ตามควรรีบนะครับที่จะแจ้งแพทย์ที่ดูแลท่านให้เร็วที่สุดนะครับและนี่นะครับทั้งหมดก็เป็นในเรื่องของอาการทั้งหมดที่ท่านจะเจอแล้วกันนะครับหลังจากที่ท่านผ่าตัดดึงหน้าว่าจะเจออะไรบ้างแล้วก็จะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างแล้วก็ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะครบระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาโดยตรงนะครับกับทางเราที่ VR นะครับหรือผมก็ได้นะครับยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ